สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ ต้อนรับอีกเช่นเคยกับช่อง To Get So Good นะฮะ ในช่วงนี้เป็นการทำนายดวงของชาวราศีมังกรโดยผมหมอรุต24นั่นเองนะครับ คนที่เกิดราศีมังกรนะครับ วันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นั่นเอง ของเดือนสิงหาคมในช่วงนี้ 2566 นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อย่าลืมกดติดตามนะฮะ หรือ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหมอรุต24 ด้วยนะฮะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะฮะ ตามลำดับกันเลยทีเดียวนะครับ อันดับแรกต้องเป็นหน้าที่ของดวงการงานใช่ไหมครับแน่ของชาวราศีมังกรนะครับดวงการงานจะดีขึ้นนะครับ การที่มีอะไรที่ติดขัดก็จะถูกแก้ไขให้ผ่อนคลายและเบาบางขึ้นนะครับ เพียงว่าคุณเองอย่าไปมัวพัวพันกับปัญหานั้นนะฮะ คืออย่าคิดมากให้รีบแก้ไข ให้รีบจบปัญหาโดยเร็วที่สุดอย่าให้มันค้างคานะครับ เอาพลังงานมาเดินหน้าต่องานอื่นๆดีกว่าครับ ซึ่งตัวคุณเองก็จะมีโอกาสใหม่ที่สามารถสร้างผลงานได้ดีขึ้นตามลำดับ รีบเสนอแนวคิดใหม่ๆ มีแนวคิดใหม่ๆ รีบใช้มันออกมา รีบแสดงมันออกมาฮะ เร่งทำลงมือทำครับ อย่ารอนะครับ ก็จะทำให้คุณเองมีความก้าวหน้าขึ้น ไม่ว่าทั้งตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือแม้กระทั่งการเรียนนะครับ ส่วนในด้านผลตอบแทนก็ดีขึ้นนะฮะ แต่ระวังข้อผิดพลาด เพราะความรีบร้อนหรือใจร้อนนั่นเอง พยายามใจเย็นๆลงสักนิดนะฮะ ข้อผิดพลาดจะน้อยลงนั่นเองนะฮะ นั่นก็คือดวงทางด้านการงานของชาวราศีมังกรนั่นเองนะครับ การงานดีแล้ว การเงินล่ะเป็นยังไง ไปฟังกันครับ การเงินของชาวราศีเนี่ย การเงินก็ยังทรงตัวไปได้ด้วยดีนะครับ คุณเองเป็นคนหาเงินเก่งนะครับ มีเงินเก็บ ฐานะช่วงนี้ก็ถือว่ามั่นคงดีครับ มีทรัพย์สินเป็นเงินเก็บ ถือว่าเป็นดวงดีนะฮะ ช่วงนี้ทำตามดวงของคุณนะฮะ เร่งหาเร่งเก็บดวงคุณเองจะส่งให้ฐานะมีความมั่งคั่งมั่นคง รุ่มรวยนะฮะ ร่ำรวยนั่นเองนะครับ เพียงแต่คุณเองก็อย่าฟุ้งเฟ้อให้มาก มีเงินอย่าใช้เยอะนะฮะ จะรวยเร็วยิ่งขึ้น รวยแบบมั่นคงมั่นคงฮะ ทำงานก็ต้องใช้เป็นเรื่องปกตินะฮะ แต่ใช้แบบอย่าฟุ้งเฟ้อนะฮะ การเงินดีแน่นอนครับ ฟันธงเลยนะครับ ส่วนดวงความรักล่ะ หลายคนแม่อยากดูดวงในช่วงนี้จริงๆ ดวงความรัก คนโสดยกมือสิครับน่า คนโสดนะฮะพอคุณพบคนที่ถูกใจหรือพบรักปุ๊บปั๊บ จากใครบางคนแล้วนะฮะ นอกจากบุคลิกที่ดูดีแล้ว ความเชื่อมั่นตัวเอง และมีอารมณ์ขัน อันนี้มันเป็นเสน่ห์ของคุณเองนะครับ หรือคนที่คุณปิ๊ง พบรักในวงงานหรือในการทำงานที่ทำงานของคุณสถานที่เรียน สถานที่ศึกษาคุณนั่นเองนะฮะ ซึ่งช่วงที่มีปัญหาควรดูว่ารักนี้จริงจัง แค่ไหนนะฮะจริงจังใช่แล้วหรือไม่ตรงสเปคถูกใจแล้วหรือยังนะฮะก่อนที่จะโดดลงไปแบบเล่นเต็มตัวเล่นเต็มหัวใจของคุณนั่นเองนะฮะ ส่วนทางด้านของคนที่มีคู่นะฮะช่วงนี้ความรักสองคน ดูเจิดจ้านะฮะแล้วก็มีสองอารมณ์ หรือใจร้อนนั่นเองนะฮะ ถ้าอย่างที่สองใจร้อน นะฮะมันจะมีเรื่องแบบคลอนแคลนใจก็พยายามใจเย็นครับลดความ ใจร้อนลงแต่อีกด้านหนึ่งถ้าความรักคุณเจิดจ้า เติมไฟรักก็จะทำให้ความรักของคุณนะฮะมีความสนุกมีความสุขใจกระชุ่มกระชวยนั่นเองนะฮะสำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้นะฮะเติมไฟครับลดความใจร้อนหรือเคลือบแคลงสงสัยอะไรมีปัญหาอะไรให้เคลียร์กันให้ชัดเจนครับผม นะฮะ ก็ไปต่อ ดวงของ สุขภาพช่วงนี้ชาวราศีมังกรก็แข็งแรงดูมีชีวิตชีวานะฮะมีเจ็บไข้ได้ป่วยแบบเล็กๆน้อยๆแต่หายไวนั่นเองนะฮะส่วนการเจ็บป่วยก็สำหรับท่านที่อาจจะมีปัญหาอยู่นะฮะก็ระวังเรื่องขา เข่าเอว นั่นเองนะฮะก็ไม่มีอะไรมากครับดูแลรักษาดีๆระมัดระวังในการเดินทางเดินเหินนั่นเองนะครับ ข้อควรที่ต้องควรระวังในช่วงนี้ นะฮะ สิ่งที่ทำอยู่นั้นนะฮะหรือสิ่งที่ทำเป็นประจำจะต้องทำด้วยความอดทนอดกั้นแบบว่าใจเย็น ไม่วู่วามนะฮะ ห้ามเลยฮะห้ามเด็ดขาด หากคุณเองใจร้อนหรือหวังผลแบบอยากได้เร็ว เกินคาดคิดเร็วทำเร็ว คิดปุ๊บอยากได้เลยมันอาจจะมีข้อผิดพลาด และอาจจะเสียหายที่ร้ายแรงได้นะครับ อันนี้ต้องย้ำคิดย้ำทำเตือนสติของตัวเองนะของชาวราศีมังกรครับ ส่วนเคล็ดลับในการจะทำให้ชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เพื่อเป็นการเสริมชะตาของคุณเอง ให้ประสบความสำเร็จและสมหวังในสิ่งที่ตัวคุณเองคิดฝันหรือเฝ้าคอยรอคอยนะฮะนั่นก็คือควรแขวนโมบายโลหะ แบบ6หลอดนะฮะในทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบ้านนั่นเองนะฮะเป็นลาภ เป็นสิริมงคลแต่ ดวงชะตาคุณเองของชาวราศีมังกร สำหรับคนที่เกิดวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ในช่วงเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมนะครับผมช่วง 2566 นี้เองนะครับ เป็นยังไงฮะ การทำนายไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินความรักสุขภาพ และก็ควรระวังและเสริมดวงใน คลิปนี้ ใครที่เข้ามาใหม่ท้ายคลิปนี้อย่าลืม กดเป็นกำลังใจกดติดตาม ให้ช่องตูเกโซกูดกับผม MARUT24 ด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้า จะเป็นการทำนายของชาวราศีอะไรกดติดตามนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ